สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้เจอกันอีกครั้งครับ วันนี้อู่ประสิทธิ์โชคการช่างสกลนครเราอยู่ที่ บ้านหนองสุ่มตำบลหนองหางอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้เรามาทำ เสาตู้นวด ให้กับ คุณลุงทองคำ เนื่องจาก งวดที่แล้ว ลุงทองคำไม่ได้ทำงวดที่นี้เราเลยมาทำให้ เปลี่ยนเสาตู้นวดครับเสาตู้นวดแตกของ DC-70 แล้วก็ มีเสริมก็คือ ปูเลส ปูพื้นสกรูครับพื้นสกรูเป็นแบบเลส กำลังรื้อ ช่างเก่งกำลังรื้อลง เราจะทำเป็นสแตนเลสหมดครับ เพราะของเราทำมาจากอู่เลยแล้วก็มาติดตั้งเลยง่าย นี่คือเสาตู้ ที่เราทำขึ้นมาจากอู่ครับ เสาตู้นวด DC-70 มาพร้อมติดตั้งเลย นอกจากนี้ลุงทองคำก็ยังทำสายพานคู่พร้อมไปด้วย เนื่องจากงวดที่แล้ว เรามาติดตั้ง ดาวหกแฉกให้กับ คุณลุงทองคำ งวดที่แล้วครับดาวหกแฉกของเรา เรามาติดตั้งให้งวดที่แล้ว ลุงทองคำบอกว่า เกี่ยวดีมากเลย ขอบคุณครับขอบคุณคุณลุงทองคำมากที่ให้คำ คำชมนะครับ เดี๋ยว พอเราประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชม กันต่อครับในคลิปหน้าครับผม ครับหลังจากที่เรา ประกอบติดตั้งเสร็จแล้วเราจะ test run ระบบ และก็ ส่งมอบ รถให้กับลูกค้า เราจะ test run ดูว่าเกิดจากปัญหาอะไรครับเราจะได้ทำการแก้ไข นี่คือ สายพานคู่ที่เราติดตั้งไปแล้วก็เสาตู้นวด ไม่มีปัญหาครับ ครับท่านใดสนใจตกแต่งรถเกี่ยวรถไถหรือว่าอุปกรณ์การเกษตรสามารถติดต่อได้ กับเจรัตน์ประสิทธิ์โชคการช่างเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เรายินดีบริการ ทั้งในและนอกสถานที่ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ